วันนี้นะคะด้วยความอยากแซ่บ
อืม
เราก็แบบขออนุญาตนะคะ สั่งเผ็ดๆมันๆเลยแหละ วันนี้เราแบบเรามั่นใจของเรา
ใช่
ดี
มาไม่
ของอะไรครับของดี
ของดีค่ะเรามีตัวดักตัวช่วยแต่เดี๋ยวเราจะแนะนำแต่ขอแนะนำอาหารก่อน
อันนี้เลยถ้ามาร้านนี้เราจะสั่งทุกครั้งเลยนะ
ทุกครั้ง
<laughs> อะไรคะ
อีผัวเนี่ยไม่รู้มันเป็นอะไรมันต้องสั่งอีเนี่ย
มันชอบกินเรียกว่า
ส้มตำอะไรอะข้าวดอยอะไรอะ
ข้าวสาลี อ่า
ดอยอะไรไม่รู้
ข้าวดอยสาลีข้าวดอยสาลีนะคะ
อ่า
<laughs> เออ
เป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดนะคะอร่อย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ใช่
มากกินแล้วหนุบๆอร่อยเลยเขารสชาติใช้ได้เลย
แต่อร่อย
แซ่บๆเลยแซ่
แซ่บๆใช่
อืมข้าวดอยสาลีนะคะอืม
บๆนี่พูดน้ำลายไหลเลย
ใช่ เวลาพูดไปนี่น้ำลายจะไหลต้องคอยเช็ดนะคะ
เลย
แล้วก็เมนูต่อไปนะคะอันนี้นะคะกินตลอดเลยคอหมูย่าง
ของ ของโค้ชเก๋สั่งนะคะอันนี้
ใช่แต่ว่าเกดก็จะแบบเอ้ยมันมีมันใช่ไหม
สั่งมันน้อย
แต่เราจะสั่งมันน้อยนะคะแต่มันก็ยังมีมันแต่เดี๋ยวจะมาดูเทคนิคของเรานะนี่โอ้โหมันเยอะมากมาเลยเพื่อน
ใช่ ใช่โห
อ่ะโอเคต่อไป
อันนี้นะคะทอดมันปลากรายนะคะ อันนี้ก็ชอบมาก
เพื่อนไม่ได้ชอบ ทอดมันปลากายแต่เพื่อนชอบน้ำจิ้มของทอดมันปลากายนะคะดิฉันชอบมากเลยค่ะเนี่ยชอบที่สุดเลย
ค่ะ <laughs> นางสั่งหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะนางไม่แคร์ค่ะนางกินน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะนะคะ
แต่บอกให้เลยนะคะเราไม่กลัวค่ะ
ค่ะ
เรามีตัวช่วยชั้นเลิศติดมาด้วย
อยากให้ได้รีวิว